นี่คือผ้าไตรจีวรค่ะ แต่ไม่ใช่ผ้าไตรจีวรที่เราเห็นในท้องตลาด แต่เป็นผ้าไตรจีวรที่เกิดจากนี่ขวดพลาสติก Recycle
ทำไมรักโลกต้องจ่ายแพงกว่า ทำไมอยากทำบุญเนี่ยที่อื่นๆพันกว่าที่นี่สองพันกว่า
ที่นี่นะคะเขารับขวดพลาสติกเพื่อไปส่งเข้ากระบวนการ Recycle แล้วก็กลายมาเป็นจีวรค่ะ คุ้งบางกระเจ้า นี่คือแผนกรับบริจาคที่วัดจากแดงค่ะ นี่ เดี๋ยวพาทัวร์คุ้งบางกระเจ้า อันนี้คือแยกละเอียดมาก ค่ะ
แต่เดี๋ยวป้า อันนี้ก็คือจะเป็น อันนี้ที่ว่ามันเป็นขวดที่เราคัดแยกตรงนู้นใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บเลยค่ะได้เราได้เป็นตามปริมาณที่โรงงานกำหนดขั้นต่ำก็ประมาณสิบตัน
ค่ะ
เราก็จะส่งให้โรงงานทำเป็นเกล็ด
อ่า
ซึ่งเกล็ดกับเส้นใยอันนี้จบที่กระบวนการที่โรงงานแรกพอจากนี้พอพอเสร็จนี้จบที่โรงงานแรก เราก็ส่งเนี่ยค่ะตัวเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยไปอีกห้าห้าโรงงาน
โอ้ห้าโรงงานเลยเหรอคะจนได้เป็นนี้เนาะ
ค่ะก่อนจะได้ จนเป็นผ้าผ้าก็ย้อมมาเป็นสินค้า
นี่
แล้วก็จะส่งมาให้ชาวบ้านส่งมาให้ที่นี่
พี่นุ่นอธิบายหน่อยฮะถืออะไรอยู่
นี่คือผ้าไตรจีวรค่ะ แต่ไม่ใช่ผ้าไตรจีวรที่เราเห็นในท้องตลาด แต่เป็นผ้าไตรจีวรที่เกิดจากนี่ขวดพลาสติก Recycle
ค่ะ
อธิบายเพิ่มได้ไหมคะพิเศษยังไง
ได้ค่ะได้พิเศษตอนยังไงคือตัวนี้ค่ะจีวรผืนนี้ค่ะทำมาจากพลาสติกจากขวดพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สิบห้า ขวด
อืม
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ราคาเป็นยังไงคะ
ถ้าหนึ่งผืนจีวรหนึ่งผืน สองพัน บาท แต่ถ้าเป็นไตรอาศัย สองพันห้าร้อย บาท ไตรครอง สี่พัน บาทค่ะ
เฮ้ยแต่ข้างนอกเขาขายกันอยู่พันกว่าบาทนะพี่
ใช่ คือข้างนอกขายพันกว่าบาท แต่ว่าเราอยากจะให้ อันนี้คือลองทดลองแกะมาดูลองสัมผัสเนื้อสัมผัสเลยนะคะ และสิ่งที่เราได้คือหนึ่งคือเราได้รักโลกสองคือผ้าไตรจีวรผืนนี้ค่ะเย็บถูกหลักพระธรรมวินัย คือตัดขาดหมดกันห้าสิบชิ้นเลยค่ะ
อ๋อโอเค บางที่เนี่ยจะทำเป็นแบบเหมือนผืนเต็มผืนใหญ่ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยคือถูกตามหลักพระธรรมวินัยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ จะถูกหลักพระธรรมวินัยตามที่พระอานนท์ท่านได้ออกแบบไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยค่ะ
การเปรียบเทียบราคา มีหลายคนจะบอกว่าทำไมรักโลกต้องจ่ายแพงกว่า ทำไมอยากทำบุญเนี่ยที่อื่นๆพันกว่าที่นี่สองพันกว่า
ใช่
เหตุผลนะเมื่อกี้นะครับที่พี่ไก่ได้บอกอีกอันหนึ่งก็คือ เวลาที่เราจะผลิตของนะครับด้วยวิธีการ upcycle หรือว่า recycle มันคือกระบวนการผลิตมันมากขึ้น แปลว่าปกติแล้วคุณอาจจะมีผ้าที่เป็น raw material อยู่แล้ว คุณสามารถเอามาเพื่อตัดเย็บเข้ากระบวนการผลิตได้เลย แต่อันเนี้ยมาจากขวดพลาสติกครับ เราต้องมีการคัดแยก เราต้องมีการขนส่ง ต้องมีการล้างทำความสะอาด ต้องมีการเอาไปปั่นย่อยบด แล้วก็กลับมาเข้าสู่กระบวนการทำเป็นเส้นใย จากเส้นใยเนี่ยค่อยทอเป็นผ้าผืนอีก ต้องผ่านกระบวนการก่อนอีกหลายขั้นเลยอะ มันก็เลยทำให้ใช้คนงานมากยิ่งขึ้น ราคาก็เลยสูงขึ้น แต่สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่มันจะดีก็คือ มันจะไม่ได้เป็นขยะอีกต่อไป มันจะถูกวนกลับมาเพื่อให้มีประโยชน์แล้วก็สามารถใช้ได้ใหม่ โลกดีขึ้น ต้นทุนในส่วนอื่นๆของเราเนี่ยครับก็ลดน้อยลงไปได้ ผมว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเหตุผลเนาะทำไมเราถึงต้องจ่ายแพงกว่าในการใช้สินค้ารักโลกอะ
วอนผืนใหญ่เลยเนาะ ผืนใหญ่อะ ว้าว
ผง
ท่านจะใส่ตอนตอนไหนอะคะ
ตอนประกอบฌาปนกิจศพสำหรับเผาศพผู้ป่วยโรคโควิด
อ๋อ
อ๋อ ซึ่งอันนี้ก็มาจากการแบบ Recycle ขวดน้ำเนาะ
ใช่ค่ะใช่ อันนี้ทำมาจากขวด ยี่สิบ ขวด เพราะปกติอะค่ะ เราจะเห็นแต่ชุด พี พี อี สีขาว
อา
แล้วก็บางทีก็คือแบบถ้าพระท่านเอาไปใส่ เขาก็จะมีติดสติ๊กเกอร์ว่านี่พระ แล้วนี่สัปเหร่อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่า เออ งั้นเราทำสีส้มถวายดีกว่า
โอ๊ย ดีจังเลย
อันนี้คือเราส่งถวายทั่วประเทศนะคะ
อ
โอื
ม
้
ค่ะ เป็นโครงการที่เราทำตั้งแต่ปีที่แล้ว เราผลิตประมาณ หมื่น ชุดอะค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ผ้าธรรมดาเหมือนที่เราใส่เลย
ผ้าธรรมดาเลยอะ texture ดีมากเธอ เฮ้ยจริงเหรอ?
My god ก็คือสั่งพิมพ์ลายมา
ค่ะ ใช่ เป็นผ้าสีขาว แล้วก็พิมพ์ลายไทย ก็นี่ไปทำเป็นชุดไทย ทำเป็น อ่า เพราะว่าบางทีบางคนที่มาที่วัด จะบอกว่าตอนนี้จะมี คือจะมีคำถามว่า ทำไมอ่ะ พระท่านยังต้องการ เอ่อ จีวรอีกเหรอ คือวัดเราอะทำรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะ
อืม
เราแค่อยากให้คุณ คุณเข้ามาที่วัด พอแล้วคุณเข้ามาที่วัดปุ๊บ แล้วก็คือคุณมาเรียนรู้มาอบรมกับเรา เดินดูกระบวนการคัดแยก มาเห็นคนชาวบ้าน เห็นคนในชุมชน
นุ่น นุ่นว่าเจ๋งมากเลย เพราะว่าที่ผ่านมานุ่นคิดแค่ว่าผ้าเอามาใช้ทำจีวรเฉยๆ แต่อันนี้คือแบบสายแฟร์ต้องมาแล้วล่ะเธอ ขออนุญาตเอาออกนะคะ
ได้ค่ะ ได้ดูชุดนี้ก็ได้ค่ะ
งาน
เราคิดว่าสายแฟร์ต้องมาละ
งานกาล่า งานกาล่าต้องมาแล้วนะ
เออ เฮ้ยทุกคน ที่นี่นะคะเขารับขวดพลาสติกเพื่อไปส่งเข้ากระบวนการ Recycle แล้วก็กลายมาเป็นจีวรค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะร่วมทำบุญมาส่งได้ที่นี่เลยนะ
ที่ไหนนะคะ
วัดจากแดงค่ะ